อีกหนึ่ง item สำคัญค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี่เลยดินสอพองค่ะ คุณผู้ชม
นี่
ดินสอพองใช้หลายอย่างมากนะ
ดินสอพอง จริง ๆ แล้วในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้ดินสอพองใช่ไหมประทินผิว
ใช่ค่ะ
ทาหรือว่าบางคนก็อาจจะไปใช้เป็นงานศิลปะหรืออะไรก็ตาม แต่วันนี้ครับคุณป๊อปอจิรงค์และทีมสด สี่จี ของ Thai PBS นะครับอยู่กันที่จังหวัดลพบุรี
ใช่ค่ะ
จะไปดูต้นกำเนิดนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตดินสอพองนะครับที่หลายๆคนนั้นอยากรู้เอ๊ะมันทำยังไง
ค่ะ
หรือมันปั้นขึ้นมาจากธรรมชาติ หรือจริงๆแล้วมันมีสารเคมีอื่นทำมันขึ้นมา
นี่ไงจริงๆ ทีมงานไปเกาะติดกันตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ คุณผู้ชมเอาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรตามคุณป๊อปอาจิรงค์และทีมสด ซี จี ไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
โอ้นอ มือนี้แม่นลาดลำมือประเสริฐดีงามเฮาจึงมี เวลาพบกันคราวนี้โอกาสดี นั่งได้เดินทางมาตานกล่าวถามข่าวคราวพี่น้องทางพี่ผู้สู้คนพี่น้องเอ่ย โอ้นอยามเมื่อมา พอพอแสนซื่นสมใจพี่น้องเอ๋ยขอสั่งใคร ว่าจะสิ่งใด มาเว้าเนียมก็เอา มือน้อมประนมก่อนลดตานต่อขอขอบใจ พี่น้องทางพี่ผู้สู้คนพี่น้องเอ๋ย โอ้นอ เฮานี่แม่นสาเสือสาวเผาไทยปวนพี่น้องเอ๋ยหนาวอยู่ เมืองเชียงขวางประเทศลาวทางคนกับทางพงพันเสือบงบานพานายาพากันเนา สืบสานทางคนผู้สู้คนพี่น้องเอ่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับโอ้การแสดงสวยๆนะครับ เมื่อสักครู่นะครับนี่คือการแสดงชุดฟ้อนไทยพวนนะครับ โดยชมรมไทยพวนตำบลถนนใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านหินสองก้อนนะครับตำบลถนนใหญ่จังหวัดลพบุรีครับที่นี่คือแหล่งผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณรัชพลเกียรติวินัยสกุลครับนายกเทศมนตรีตำบลถนนใหญ่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เช้านี้อากาศแบบดีมากลมดีมากเลยนะครับ
อากาศ ครับอากาศเย็นมากลมดีมากครับ
เย็นเลยนะครับบ้านหินสองก้อนเนี่ยมีที่มาที่ไปหรือว่าเรื่องเล่ายังไงบ้างครับท่านนายก
ครับ ครับ จากการบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ได้มีชาวบ้านได้ขนดินจากภูเขานะครับ โดยใช้เกวียนขนดินผ่านมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทางหนทางทุรกันดารทำให้เกวียนนั้นชำรุดและพังลง จึงทำให้หินสองก้อนขนาดใหญ่ได้ตกลงบริเวณนี้
ครับ
ชาวบ้านจึงเรียกกล่าวขานว่า บ้านหินสองก้อน
ครับผม
นะครับ บ้านหินสองก้อนนั้นตั้งอยู่ตำบล ทะเลชุบศรและตำบลถนนใหญ่ นะครับ เดิมทีตำบลถนนใหญ่นั้นอยู่ในตำบลทะเลชุบศรแต่ด้วยมีความชุมชนที่มากขึ้นความเจริญเพิ่มขึ้น จึงมีการแบ่งแยกตำบลออกมาเป็นตำบลถนนใหญ่เมื่อประมาณ
ครับ
สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ
ครับแล้วจุดเริ่มต้นของการทำดินสอพองที่ตำบลถนนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้นำดินสอพองมาเป็นตำรับยาโอสถ นะครับ แล้วก็เป็นดินสอพองเป็นสมุนไพรมาใช้รักษาร่างกายนะครับ
ครับ
แล้วตำบลถนนใหญ่เราเนี่ยผืนดินเป็นดินขาว หรือเรียกว่าดินมานที่เรานำมาทำดินสอพอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เหมาะที่จะทำดินสอพองอยู่ในบริเวณนี้ครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนสมัยโบราณแล้วแล้วปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ความเปลี่ยนแปลงก็คือดินสอพองมีการแพร่หลายเพิ่มขึ้น มีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรม แล้วก็ไปใช้ในการเล่นสงกรานต์นะครับในการเล่นสงกรานต์ของเราครับ
ครับ
ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยครับ
ครับแล้วอย่างนี้เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ในพื้นที่เองเขาให้ความสนใจกับการทำดินสอพองบ้างไหมครับ
ครับเด็กๆเยาวชนก็ให้ความสนใจนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็นำลูกหลานมาร่วมกันทำดินสอพอง และด้วยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนประกาศให้การทำดินสอพองเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับประเทศครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความภาคภูมิใจ
ครับ
ลูกหลานก็เกิดความภูมิใจที่อยากจะสานต่อเอ่องานการทำดินสอพองนี้ครับ
ก็เหมือนเป็นการ ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ จากรุ่นสู่รุ่นเลยครับ
แล้วทางตำบลเองเนี่ยมีการส่งเสริมในเรื่องของการทำดินสอพองหรือว่าอาชีพการทำดินสอพองยังไงบ้างไหมครับ
ครับในส่วนของเทศบาลตำบลถนนใหญ่นั้นก็ได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดทำโครงการภายใต้ชื่อว่าถนนใหญ่ถิ่นไทยพวนหอมหวนกลิ่นดินสอพองนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้จักดินสอพองอย่างแพร่หลายครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมวัด
ครับ
ดินสอพองนะครับที่ให้ผ่านมาตรฐานเกณฑ์ระดับสากล
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ไปถึงระดับซอฟต์พาวเวอร์ระดับตำบลระดับจังหวัดและจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับประเทศต่อไปครับ
ครับคือโดยปกติแล้วเราอาจจะชอบนึกถึงดินสอพองเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วในพื้นที่เองเนี่ยมีการทำตลอดทั้งปีเพราะว่าดินสอพองเองก็สามารถนำไปทำได้หลากหลายทำไปไปเป็นเขาเรียกว่าส่วนผสมของยาของเวชภัณฑ์ใช่ไหมครับของธูปหรือว่าช็อกขีดมดเขาก็เอาไปทำด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ผลิตภัณฑ์ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ก็นำไปทำได้หลายอย่างนะครับอุตสาหกรรมก็คือไปทำสีทาบ้านได้ด้วยแล้วก็ธูปอย่างที่เราได้กล่าวกันถึงด้วยครับผม
ครับ
แล้วก็ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลนะครับส่งเสริมให้ ให้การนำเอาดินสอพองเนี่ยไปใช้ในการเล่นสงกรานต์ด้วยนะครับก็ขอฝากให้พี่น้องที่นำไปเล่นแล้วให้เล่นอย่างมีความสุภาพนะครับเพื่อจะได้ส่งเสริมให้พี่น้องชาวดิน บ้านหินสองก้อนเราได้มีอาชีพยั่งยืนต่อไปครับ
ครับแล้วอย่างนี้เรามีการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดินสอพองในอนาคตยังไงบ้างไหมครับ
ครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นก็ได้มีการส่งเสริมนะครับที่จะพัฒนาดินสอพองให้ก้าวไปสู่ระดับสากล
ครับ
นะครับที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาหารที่เราจะรู้จักและขึ้นชื่อในนามไข่เค็มดินสอพองครับ
เอาเอาไข่เค็มมา
ครับ
เขาเรียกว่าทำกับดินสอพอง
ทำดินสอพองเพราะดินสอพองนั้นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้ความชื้นแล้วก็ผสมกับเกลือนั้นทำให้รสชาติของไข่นั้นดีแล้วก็ไข่แดงนั้นมันมากครับรับประทานอร่อย
ซึ่งนายกเกริ่นมาแล้วแหละเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแน่นอนว่าไข่เค็มที่พ่อกับดินสอพองเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วที่นี่โหเห็นทำกันทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับทำทั้งวันทั้งคืน
ยอดขายเป็นยังไงบ้างครับ
ยอดขายก็เฉลี่ยรายได้ตอนนี้ก็หลักเป็นหมื่นบาทต่อวันเลยนะครับต่อหนึ่งเจ้าครับผม
ครับ แปลว่าทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ครับทั้งวันทั้งคืน
แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะครับก็ในช่วงอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังคงมีการทำดินสอพองอยู่
ครับ ครับ
ตอนนี้คนที่ทำดินสอพองที่นี่สักประมาณกี่ครัวเรือนครับ
ก็ประมาณสองร้อยกว่าครัวเรือนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าถือว่าดินสอพองเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมีรายได้ที่ดีแต่การทำก็จะเหนื่อยๆสักหน่อยครับ
แต่ว่าก็สามารถสร้างเศรษฐกิจเข้าสู่พื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสุดท้ายนะครับให้นายกเชิญชวนผู้ชมนะครับมาท่องเที่ยวที่ตำบลถนนใหญ่กันครับ
ครับได้เป็นอย่างดีเลยครับ ครับก็จะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับมาดูการทำดินสอพองในทุกขั้นตอนเลยครับตำบลถนนใหญ่เรานั้นเอ่อ มีประชาชนที่ประกอบไปด้วยชาวไทยพื้นเมืองเดิมที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็ทำดินสอพอง แล้วจะมีอีกชาวไทยกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนที่อพยพมาตั้งแต่ สองร้อยกว่าปีที่แล้วจากรัฐเชียงขวางก็คือประเทศลาว
ครับ
นะครับได้นำขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านหัตถกรรมด้านอาหารหรือภาษาพูดภาษาเขียนเป็นของตนเองด้วยนะครับมีผ้าทอที่เรียกผ้ามัดหมี่แล้วก็มีการละเล่นคือการฟ้อนรำสวยงามที่อย่างท่านได้เห็นกันเมื่อสักครู่ครับก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวตำบลถนนใหญ่เที่ยวจังหวัดลพบุรีมีสิ่งดีๆให้ที่จะให้ท่านได้ชื่นชมอีกมากมายเลยครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณรัชพลเกียรติวินัยสกุลครับนายกเทศมนตรีตำบลถนนใหญ่มากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับจากกลุ่มชมรมไทยพวนตำบลถนนใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีวิทยาพิเศษนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสัมผัสมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับกับแหล่งผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดลพบุรีครับ จังหวัดลพบุรีถือว่าเป็นแหล่งผลิตดินสอพองแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับประเทศโดยกระทรวงวัฒนธรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ก่อนชาวบ้านผลิตดินสอพองมากกว่า สองร้อย ครัวเรือน ถือว่าเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมและความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืน ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมให้กับชุมชนดินสอพอง การทำดินสอพองของจังหวัดลพบุรีนั้นนะครับมีมาอย่างช้านานแล้วครับโดยสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ที่มีการนำดินสอพองไปใช้ในพระราชวัง จึงได้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบัน ในขณะที่ปัจจุบันนี้มีเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจมาทำดินสอพองกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อน นับว่าเป็นภูมิปัญญาของแผ่นดินสู่การทำกินที่พอเพียงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาถึงแหล่งทำดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทั้งทีแล้วนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับดินสอพองให้มากขึ้นครับรวมไปถึงวิธีขั้นตอนการทำดินสอพองด้วยนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสมยศอินช่วยครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลถนนใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ข้างหน้าของเรานี่ก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์การทำดินสอพองแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ดินสอพองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขั้นตอนการทำดินสอพองนี่มันต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ
คือเราเริ่มต้นดูดน้ำนะครับที่อยู่ในบ่อ
ครับ
ดูดลงไปในบ่อกองแล้วก็เราก็ใช้เครื่องเครื่องฉีดดินนะครับ
ครับ
ฉีดฉีดดินเพื่อให้มีแต่เนื้อดินลงมากองอยู่ข้างล่าง
ครับ
พอข้นปุ๊บเราก็จะหยอดใส่ตะแกรงฉีดใส่ตะแกรงเพื่อให้น้ำเต็มบ่อ
อืม ครับ
พอน้ำเต็มบ่อแล้วก็เราจะได้เนื้อดินเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับผมเหมือนที่อยู่ในทางนี้เลย
เนี่ยครับเนี่ยครับในถังนี้เลย
ครับ ก็คือพอเราได้เนื้อดินแบบนี้แล้วเราก็พร้อมที่จะนำไปลงพิมพ์
นำนำไปลงพิมพ์หยอดเลยครับ
ครับพิมพ์หยอดเนี่ยตอนนี้ผมเห็นมีอยู่สองขนาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
แตกต่างกันที่ยังไงครับความสวยงามแล้วก็ไซส์อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไซส์จะไม่มันจะแตกต่างกันจะมีอันนี้ก็คือ เม็ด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 ใหญ่หน่อย
ครับก็เหมือนทั่วไปที่เราจะเห็นเห็นกันนั่นแหละ
อันนี้ ใช่ครับและนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็ก
ครับ ครับ
แต่ราคามันก็แตกต่างกันนะครับ
ราคาแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะจะลูกลูกละสี่สิบห้าบาท
ลูกละสี่สิบห้าก็คือหนึ่งถุงเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
สิบกิโลสี่สิบห้าบาท
สิบกิโล แล้วก็จะเป็นพิมพ์เล็กนี่ก็เจ็ดสิบบาท
ครับ
ต่อหนึ่งถึงน้ำหนักเท่ากัน
ครับเพราะว่ามันอาจจะต้องมีความละเอียดทำยากกว่าแล้วทีนี้พอพอเราลงพิมพ์เสร็จเราปั๊มลงไปแล้วเราต้องใช้เวลาตากนานไหมครับ
ใช่ ใช่ คือถ้าถ้าถ้าเป็นดอกเล็กนะครับวันหนึ่ง ถ้าถ้าเป็นดอกใหญ่ขึ้นก็วันสองวัน
วันหนึ่ง ครับ
ใช้เวลาสองวันครับ
หลังจากนั้นก็เก็บใส่ถุง
ใช่ครับเก็บใส่ถุงชั่งกิโล
พร้อมจำหน่ายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณสมบัติของดินสอพองเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
คือโหมันทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งเอาไปทำสีทาบ้าน
ครับ
เอ่อทำเฟอร์นิเจอร์
ครับผม
ไข่เค็มดินสอพองก็เอามาจากไข่ดินของเราทางนั้น
อ๋อไม่เกริ่นมาแล้วไข่เค็มดินสอพองเดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอน
ครับ ครับเพราะจุ่ม
ก็คือประโยชน์เนี่ยหลากหลายเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เองผมเห็นว่าที่เนี่ยทำกันแบบทั้งวันทั้งคืนถ้าเกิดไม่ได้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่นี่ยังคงทำดินสอพองอยู่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับก็จะเป็นดินแผ่นใหญ่อย่างนี้
แบบนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เขาเอาไปทำอะไรอะครับ
อันนี้เราก็ไปเข้าเครื่องโม่เพื่อเอาไปทำพวกปะเอาไปหว่านต้นปาล์มอะไรเงี้ยครับทำอาหารสัตว์ให้ปาล์มลูกปาล์มนะครับเอาผสมกับลูกปาล์มมันทำได้สารพัดนะครับหลายอย่างครับ
อ๋อมันไม่ใช่แค่แบบว่าพอนึกถึงเทศกาลสงกรานต์จะมาปะหน้าอย่างเดียวไม่ใช่
ใช่ครับ
มาไปเป็นส่วนผสมอีกหลากหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับอันนี้ลองปั๊มให้ผมดูคร่าวๆตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับนี่
นี่
เราก็จะจกดินนะครับอันนี้ที่ดินเรา
ครับอันนี้คือพร้อมแล้วนะ
ที่ดินเราได้แล้วเราก็จะจกใส่ใส่พิมพ์นะครับ
ครับ อ่า
เนี่ยครับ
คือเนื้อดินต้องได้ที่ด้วยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ที่มันจะเหลวเกินไปไม่จับตัวเหรอครับ
มันก็จะเหลวแล้วแล้วจะหยอดไม่ได้
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะพอดีไงครับ
ครับ เตรียมดินนานไหมครับกว่าจะได้
คือ คือเราก็ดินน่ะมันหมุนเวียนนะครับเพราะเรามีมีบ่อหลายบ่อ
ครับ
เนี่ยครับเราก็จะใส่พิมพ์แล้วก็จะกดให้ดูนะครับ
นี่ อ่าเดี๋ยวกดให้ดูกันครับมา
อุ้ย ไม่เหมือนหยอดข้างล่างนะครับ
มาครับ โอ้นิ่งมากครับโอ้สวยมาก
นี่ครับ นี่
สวยมากครับ
ครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
อย่างเงี้ยเราก็จะตากไว้สักประมาณหนึ่งคืน
ใช่หนึ่งหนึ่งคืนครับ
แล้วก็ถึงจะเก็บมาเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วก็พอแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุง
ได้ครับตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลถนนใหญ่ครับคุณสมยศอินช่วยครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ครับ
ครับผมครับ
ทั้งนายกทั้งผู้ใหญ่ครับเกิดแล้วนะครับว่าดินสอพองนะครับสามารถนำมาทำไข่เค็มได้ด้วยนะครับเป็นการทำไข่เค็มดินสอพองใบเตยนะครับแล้วก็ไข่เค็มดินสอพองเบญจรงค์นะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณกนพรคำดีครับประธานวิสาหกิจชุมชนตำบลถนนใหญ่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งนายกบอกว่าที่นี่ไข่เค็มดีแล้วก็ทำมาจากเขาเรียกว่าเอาดินสอพองมาพอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ส ค่ะต้นทุนวัตถุดิบในชุมชนเราเองค่ะ
ครับ
โดยที่ดินสอพองมีผู้ผลิตคือหมู่ที่หนึ่ง ป้าปุ๊กอยู่หมู่ที่สอง
ครับ
จ้ะ
และ
เรานำวัตถุดิบในชุมชนมาแปรรูปเป็นไข่เค็มใบเตยดินสอพองจ้ะ
จุดเริ่มต้นของการนำดินสอพองมาทำไข่เค็มมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเกิดจากบรรพบุรุษเราแหละค่ะเขาบอกว่าดินสอพองนี่มันเป็นดินเย็นนะ
ครับ
มันสามารถลดความเค็มได้ไหมเนี่ยอ
อืมื
มเขาสงสัยไงพอสงสัยเสร็จเขาก็นำมาพอกพอนำไปทาน ห้าวันเจ็ดวันเป็นไข่ดาว
ครับ
อร่อยมากไข่ขาวไม่ขาวไม่เค็มไข่แดงมันอร่อยค่ะจริงๆไม่เค็มไข่เค็มเพื่อสุขภาพค่ะไม่ขาวค่ะ
เห็นเขาบอกว่าไข่เค็มที่นี่คือมันจะไม่ได้เค็มเลย เราไม่คาวด้วยใช่ไหมฮะ ผมอยากเห็นขั้นตอนวิธีการทำคร่าวๆได้ไหมครับ
อ๋อยินดีค่ะ
นะ
เราพอกดินสอพองนะคะกับเกลือทะเลนะคะสูตรอัตราส่วนก็คือว่าดินสอพองสามโลเกลือหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำใบเตยที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งส่วน
อืม ครับ อืม
จ้ะนำมาคลุกกับใบเตยจ้ะ
อ๋ออันนี้เป็นใบเตย
ใบเตยที่เราคั้นมาเรียบร้อยแล้วเป็นกากใบเตยจ้ะ
ครับ
จะทำให้ อนุมูลอิสระของไข่ขาวของเราเนี่ยขาวนุ่มไข่แดงจะมันอร่อยมากค่ะ
อ่า ครับ นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับพิเศษเลย
เคล็ดเคล็ดลับเลยค่ะของเราก็จะได้ไข่เค็มใบเตยดินสอพองหนึ่งลูก
ครับมี
ค่ะ
ดินสอเขาเรียกว่าเป็นไข่เค็มใบเตยแล้วเห็นบอกว่ามีเบญจรงค์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เบญจรงค์ห้าสีค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
จากสีเขียวคือใบเตยนะคะ
ครับ
สีม่วงออกสีเข้มๆสีออกสีน้ำเงินนะคะก็คืออัญชันค่ะ
ครับ
แล้วจะสีขาวก็คือดินสอพองค่ะสีแดงคือกระเจี๊ยบค่ะสีเหลืองก็คือขมิ้นชันค่ะเป็นห้าสีไข่เค็มเบญจรงค์ถนนใหญ่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ที่นี่เองก็เขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบในพื้นที่ใช่ไหมครับที่นี่ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ
ในพื้นที่ชุมชนค่ะอินทรีย์จ้ะไม่ปลอดสารเคมี
แล้วแต่ละอันเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยรสชาติเหมือนกันไหมครับ
อืม รสชาติสีก็จะเป็นสีขาวเพราะว่าเราไม่ใช้สีผสมอาหารล้างออกมาก็จะเป็นสีขาวปกติ
ครับ
ข้อดีของดินสอดินสอพองทำให้ไข่ขาวของเราวุ้นเป็นวุ้นขาวนุ่ม
อืม ครับ
แล้วก็สมุนไพรแต่ละตัวจะทำให้ไข่แดงของเรายังมันอร่อยจ้ะ
โอ้โหถ้า
ไม่แข็งกระด้าง
ถ้าเกิด
ของเรา
ครับ
ได้ที่หนึ่งของประเทศค่ะการันตีเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะครับที่หนึ่งระดับประเทศเลยนะครับ
ที่หนึ่งของประเทศค่ะของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
ครับผมนี่เขาเรียกว่าการันตีด้วยรางวัลเลยนะ
ที่หนึ่งของประเทศ รางวัลเลยค่ะของเรา
ไข่เค็มที่นี่พิเศษยังไงนะย้ำกันอีกทีเลยครับแม่
ไข่ขาวไม่ขาวไม่เค็มไข่แดงมันอร่อยค่ะ
โอ้โห
เยี่ยมเลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วแบบอยากจะซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
มาที่นี่ โอ้โหเพจไลน์ของตำบลถนนใหญ่ค่ะเทศบาลตำบลถนนใหญ่นะคะ ลงมาได้ปักหมุดได้ที่นี่เลยค่ะเขาจะเป็นตัวแทนให้เราค่ะกลุ่มแม่บ้านทั้งหมดล่ะค่ะ
นะครับ
เขาน่ารักมากค่ะ
ครับ
ท่านนายกน่ารักมากค่ะ
สุดสุดท้ายครับคุณผู้ชมอยากเห็นว่าเห็นผ่าให้ดูได้ไหมครับได้ไหมมีไหมมีลูกไหนที่พร้อมที่แบบจะผ่าให้ดูเลยไหม
อ๋อ เราตอกเราตอกก็คือว่าคุณสมบัติของเราจะไปที่ร้านผัดไทยไข่เค็มค่ะ
อ๋อจะต่อไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะต่อยอดจากเราไปค่ะก็คือไข่เค็มของเราที่หนึ่งแล้วนะคะเราจะไปต่อยอดเป็นผัดไทยไข่เค็มค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูตรงต้องไปดูตรงนู้นใช่ไหม
ที่หนึ่งของประเทศจ้ะ ของคุณชมรมผู้สูงอายุถนนใหญ่เองค่ะ
โอเค ได้เลยครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณกนพรคำดีนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนตำบลถนนใหญ่นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้หลายๆคนบอกว่าที่นี่ผัดไทยดีกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพันตรีสมมาศรีสวัสดิ์นะครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลถนนใหญ่ครับสวัสดีอีกครั้งครับโอ้กลิ่นนี่หอมมากเลยนะ คุณผู้ชมเขาอยากเห็นว่าไข่เค็มที่เนี่ยที่พอกด้วยดินสอพองเสร็จแล้วตอกออกมาจะเป็นยังไงครับอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่ครับอย่างนี้เลยครับ
อ๋อนี่ครับเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นวุ้นๆอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นวุ้นอยู่ไข่ไข่แดงจะเป็นวุ้นๆแล้วก็ไข่ขาวก็จะไม่เค็ม
นี่ครับ ครับ
ประมาณสี่วันนะคะถึงจะทำผัดไทยได้
ครับ
อ๋อประมาณสี่วันถึงจะนำมาทำได้แ
ค่ะ
ครับ
ล้วจุดเริ่มต้นของการนำไข่เค็มมาทำผสมกับผัดไทยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เดินทีเดียวนะครับทางชมรมผู้สูงอายุได้ได้มีหนังสือแจ้งไปที่สาร สารพัดช่าง
ครับ
ให้พิธีกรให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผัดไทยเนี่ยมาอบรมให้กับ ชมรมผู้สูงอายุก็มีสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุเข้าไปศึกษาที่เทศบาลตำบลถนนใหญ่
อืม ครับ
นะครับก็ ทำกันมาตอนแรกยังไม่ได้ ใช้ไข่เค็มใช้ไข่ธรรมดาก่อน
ครับ
พอนั่นไปนั่นมาก็คืออยู่มาระยะหนึ่งก็ปรึกษากันทางป้าปุ๊กที่ทำไข่เค็มของดินสอพองอยู่
ครับ
ก็เลยคิดกันขึ้นมาว่าเออเราน่าจะมาทดลองทำ ก็เพลินก็เรียกรวมสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
ก็มารวมกันมารวมกันทำลองทำแล้วก็ลองรับทานดูปรากฏว่า
ครับผม
รสมันกลมกล่อมนะครับมัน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 ไข่เค็มมันก็กรุบกรุบนิดๆนะครับแล้วก็มันไม่เค็ม
อืม ครับ
ทานแล้วมันดูแล้ว กลมกล่อมเลยก็ทาง ชมรมผู้สูงอายุเช่นกันคนทำนี่ก็คือเขาก็คิดสูตรไอ้น้ำปรุงของ ผัดไทยมาให้พอดีกับ
อ๋อน้ำปรุงก็คือเป็นสูตรเฉพาะที่มาเจอกับไข่เค็มพอดีเลยใช่ไหมครับ
พอดีกับไอ้ ใช่ ใช่ครับใช่ครับมันจะออกมารสมันจะกลมกล่อม
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็ตอบรับดีมากเลยเพราะว่า ตั้งแต่ ดำเนินการกันมาเนี่ยยังไม่ได้หยุดพักอะไรเท่าไหร่เลยมีแต่เชิญไป
จริงเหรอ
ปกติแล้วผมจะไปจะไปเปิดร้านอยู่ที่ประชารัฐของอำเภอเมืองลพบุรี
ครับ
ทุกทุกเดือนนะครับนะครับไปไปเปิดกันที่นั่นทำตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเที่ยงคนผัดเนี่ยไม่ได้หยุดเลย
คือไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้หยุดเลยครับ
แล้วคนเขาคนในลพบุรีเองอาจจะเคยกินแล้วคนต่างถิ่นที่เขามากินแล้วเขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เขาบอกว่ามันกลมกล่อมโดยไม่ต้องปรุงว่างั้นไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยเผื่อคนที่ชอบชอบแบบรสจัดๆเราก็สามารถเติมได้แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องเติมก็พอดีพอดีแล้ว
อ๋อเติมเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างนี้ ครับ โอ้แล้วกลิ่นหอมแบบหอมมากเลยครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนทั่วไปมาถึงลพบุรีอยากจะกินนะทำยังไงต้องไปกินที่ไหนครับ
ครับ หอม ครับ อยากจะ อ่ามันมีนะครับมันมีไอ้ตลาดประชารัฐที่อำเภอเมือง
ครับ
นั่นนั่นเดือนละครั้งแต่ถ้าเกิดอยากจะมาทานจริงๆก็โทรมาที่เทศบาลตำบลใหญ่ตำบลถนนใหญ่ได้เลยนะครับเพราะว่า
ไปที่เทศบาลได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวทางทาง ผู้ทำเนี่ยเขาจะ
ทำให้กินเลย
ทำให้กินได้เลยครับ
ครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมอยากกินเลยผมกินเลยได้ไหม
ได้เลยครับชิมได้เลยพร้อมที่จะได้ชิมได้แล้วนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับนี่พี่กำลังคุยดึงเวลาไปเรื่อยๆนะครับเพราะตรงนู้นก็ยังมีอีกหนึ่งกระทะนะครับขออนุญาตนะครับ
นะครับ
อ่า
ชิมได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับนี่ ผู้ชมครับนี่คือ
คือได้ชิมในนี้เลยก็ได้
ผัดไทย ไข่เค็มดินสอพองนะครับ นี่ นี่ผมนี่ก่อนเลย นี่คือไข่เค็ม
ไข่เค็มครับ
อืม
มันจะออกรสชาติมันๆกรุบๆนิด
อร่อยครับ นี่ครับ
ๆครับ
อืม
ไข่เค็มใส่ไข่นะ ใส่ไข่นะ มันจะรสชาติมันจะออกมันๆนะครับแล้วก็กลมกล่อมโดยที่เราไม่ต้องปรุงก็สามารถรับทานได้เลย
ใช่ครับ ผมการันตีเลยว่าอร่อยมากเพราะว่าปกติแล้วอ่ะผมเป็นคนไม่กินไข่เค็มแบบนี้
อ๋อครับ
ผมจะกินแบบส้มตำไข่เค็มแต่ไม่กินตัวเนื้อไข่เค็ม
ครับ
ที่นี่ไข่เค็มคือไม่เค็มแล้วก็
มัน
มันแล้วก็ไม่คาวด้วยอุ้ยอร่อยจริงอ่ะ
ไม่คาวครับไม่คาว
ผมว่าหลายๆคนอาจจะมาเดี๋ยวต้องเตรียมวัตถุดิบเพิ่มเลยไปที่เทศบาลตำบลถนนใหญ่ได้
ได้เลยครับ ได้ครับแล้วตลาดประชารัฐ
แล้วก็ที่ตลาด ประชารัฐใช่ไหมครับ
อำเภอเมือง
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือการต่อยอดนะครับจากดินสอพองมาทำเป็นไข่เค็มดินสอพองและนี่ก็คือผัดไทยไข่เค็มนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพันตรีสมมาตรศรีสวัสดิ์นะครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลถนนใหญ่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อำเภอเมืองลพบุรีครับ ไข่เค็ม
เรายังเหลือนะครับอีกหนึ่งสินค้า โอท็อป นะครับที่เราเห็นตั้งแต่บูธแรกเลยที่เขาเอาไข่เค็มมาใส่ไว้นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ตะกร้าสานนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณวัชราพรแสวงทรัพย์นะครับชมรมผู้สูงอายุตำบลถนนใหญ่สวัสดีครับ ข้างหน้าของเรานี่คือสินค้า โอท็อป แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนถนนใหญ่ไทยพวนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับตรงนี้
ค่ะตะกร้านะคะก็จะมีตะกร้าหวายและตะกร้าเอ่อ ปอเชือกป่านนะคะ
ครับผม
เราจะรวมกลุ่มกันของชมรมผู้สูงอายุนะคะจัดทำโดยผู้สูงอายุเนี่ยนะคะได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีนะคะให้ครูมาสอนและอีกที่หนึ่งก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะจังหวัดลพบุรีให้ครูมาสอนแล้วก็เทศบาลตำบลถนนใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะทุกอย่างนะคะไม่ว่าเรื่องเพจของการจัดจำหน่าย
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือถือว่าเป็นสินค้า โอท็อป ด้วยแล้วก็เป็นสินค้า
ค่ะ
handmade ด้วยใช่ไหมครับ
เป็น handmade คุณแม่นะคะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราอ่ะนะคะท่านอยู่บ้านว่างๆท่านก็นั่งทำรวมกลุ่มกันค่ะ
ครับ ความพิเศษของตะกร้าสานที่นี่อยู่ที่ตรงไหนอะครับ
อยู่ที่ลายค่ะน้องป๊อปลองดูนะคะ
ไหนครับอันนี้ใช่ไหมครับ
นะคะนะคะอันนี้เป็นลายที่กำลังนิยมนะคะแล้วก็ความคงทนนะคะใช้จนลืมเลยนะคะแล้วคุณสมบัติก็คือราคาจับต้องได้ไม่แพงเริ่มต้นที่สามร้อย
ครับ
สองร้อยแปดสิบ
โอ
นะคะก็ไปจบที่สี่ร้อยแปดสิบ
้
นะคะ
ขายราคานี้จริงเหรอ
จริงค่ะ
โหราคาดีมากนะครับกับตะกร้าสาน
ค่ะราคาจับต้องเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไร
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่รวมตัวกันใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เอากำไรอะไรมาก
ครับ
นะคะให้คนแก่มีอะไรทำนะคะก็ได้ฝึกมือด้วยฝึกสมองด้วยรักสามัคคีกันในในกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ด้วย
ครับ
ก็จะไม่เป็นสมองฝ่อนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ คือประโยชน์มันหลากหลายมากเลยเนอะเหมือนแบบว่าได้ทำขายแล้วเนี่ยก็ยังได้เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมฮะ
หลากหลายค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ใบหนึ่งนี่ทำนานไหมครับแม่
ไม่นานเลยค่ะใบหนึ่งเนี่ยส่วนมากก็จะทำประมาณถ้าถ้าลายยากๆก็หนึ่งเดือนถ้าถ้าไม่ยากก็อาทิตย์หนึ่งถ้าลายง่ายสุดอย่างอย่างอันนี้นะคะก็สามวันค่ะ
ครับ ครับ อ่า อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบโอ้หนึ่งเดือนของแม่นี่แบบว่าไม่นานแต่สำหรับผมนี่หนึ่งเดือนนานมากแล้วขายราคาแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่แพงนะ
ก็เขาเพลินนะคะผู้สูงอายุเขาเพลิดเพลินในการทำค่ะ
โอ้โหแล้วเนี่ยงานละเอียดมากเลยนะครับ
งานละเอียดค่ะ
โอ้
สวยละเอียดนะคะคงทนนะคะ
ครับ แล้วอะไรอย่างนี้ใบนี้อย่างนี้เท่าไหร่ฮะสวยเนี่ย
อ่ะอันนี้ใบนี้นะคะใบนี้น่าจะอ่าใบใบนี้หกร้อยค่ะ
โอ้โหแต่ว่าสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถแบบว่าเอาไปใช้ใส่ของได้เลยนะ
ค่ะ
คือก่อนที่จะพังผมว่าน่าจะทำหายก่อนอ่ะคือลืมไปเลย
ค่ะใช่
ใช้จนลืมไปเลยนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เขาดูเนี่ยเขาสนใจอยากจะซื้อตะกร้าเนี่ยสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เทศบาลตำบลถนนใหญ่นะคะ แล้วก็เพจเทศบาลตำบลถนนใหญ่ค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือโทรมาที่เทศบาลตำบลถนนใหญ่ได้เลยนะคะทางเทศบาลก็จะช่วยนะคะแจ้งแล้วก็
เข้าไปก็จะเจอเพจเลยค่ะ แล้วก็มีตะกร้าทุกใบได้ถ่ายไว้นะคะ ว่าท่านสนใจแบบไหนสั่งได้เลยค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ใช้เบอร์ของเทศบาล แล้วก็ท่านนายกกับท่านปลัดใจดีมากค่ะ
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณวัชราพรแสวงทรัพย์นะครับชมรมผู้สูงอายุตำบลถนนใหญ่ขอบคุณนะครับนี่ก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็เป็นของดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีการต่อยอดนะครับในเรื่องของการทำดินสอพองนะครับแล้วผมมาที่นี่ทั้งทีครับแน่นอนผมต้องลองทำดินสอพองไปลองปั๊มดูนะครับแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูขั้นตอนการทำดินสอพองด้วยนะครับก็สามารถติดตามรับชมเต็มๆได้นะครับในเทปพิเศษนะครับวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับประเพณีดั้งเดิมนะครับให้คงอยู่ไว้คู่กับเรานะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถแวะมากันได้นะครับมาเลือกซื้อที่นี่ได้เลยเขาบอกว่ามาถึงซื้อได้เลยแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยออเดอร์อาจจะเยอะหน่อยอาจจะต้องจองกันนิดนึงนะครับหรือว่าติดต่อผ่านซื้อนะครับทางเพจของเทศบาลตำบลตำบลถนนใหญ่ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับชุมชนดินสอพองนะครับที่บ้านหินสองก้อนตำบลถนนใหญ่จังหวัดลพบุรีครับที่นี่คือแหล่งผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
เอาละครับขอบคุณคุณป๊อปอจิรงค์นะครับทีมงานสด สี่จี ของ Thai PBS และก็ต้องขอขอบคุณตำบลถนนใหญ่ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่ยังคงความที่เป็นไทยอยู่นะครับ
ค่ะ
เอาว่าปีหนึ่งอาจจะใช้ครั้งหนึ่งแต่จริงแล้วเมื่อกี้ดูเนี่ยน่าจะใช้อยู่ในหลายวงการนะ
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยดินสอพองเป็นสิ่งที่ใช้กันตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็นี่เป็นแหล่งผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทย
ครับ
แต่ว่าเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามเต็มๆนะคะ คุณป๊อปกับทีมงานจริงๆเขามีไปถ่ายทำกันไว้แล้วอืม
ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ช่วงหยุดยาวเดี๋ยวเตรียมดูกันได้เลยนะครับ
ค่ะ